สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 สิงหาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีเมษจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดวงความรักของชาวราศีเมษในเดือนสิงหาคมกันดีกว่านะครับ EP หลังตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 นะครับสิงหาคมนะครับ และก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามแล้วก็มาดูดวงส่วนตัวกับผมมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Hangman เข้ามานะครับจะเห็นภาพของคนหนึ่งที่ถูกห้อยหัวอยู่เห็นไหมครับแต่เหมือนกับที่ยังอยู่เนี่ยเพราะมันมีเหรียญทองอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้หรือเป็นความรู้สึกที่ผ่านอะไรกันมาเยอะผมเลยทำนายว่าชาวราศีเมษในช่วงนี้ที่คุณยังอยู่ตรงนี้ที่ยังอดทนอยู่เนี่ยนะครับหรือใครหลายคนอาจจะเหมือนกับอยู่การทรมานความคิดถึงอยู่การเฝ้ารอบางสิ่งบางอย่างที่เคยดีต่อกันเคยสะสมสิ่งดีเคยปลูกต้นไม้เคยร่วมเดินทางกันมาเนี่ยมันจะงอกเงยออกดอกออกผลเมื่อไหร่มันจะมีความสุขเมื่อไหร่มันจะทรมานเมื่อไหร่ฉะนั้น The Hangman นี้หมายความว่าความสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่ใครหลายคนอาจจะมีความรู้สึกที่รอคอยบางสิ่งบางอย่างเรื่องของความรักรอคอยโอกาสเรื่องของความรักรอคอยคู่รอคอยการทรมานจากคนรักที่เดินจากไปนะครับการอดทนของคุณเพราะคุณที่อดทนอยู่เนี่ยเพราะ The Hangman เข้ามานะครับอดทนกับสิ่งที่เหมือนกับดีงามต่อกันอดทนต่อความรักอดทนต่อการที่เหมือนกับความรู้สึกดีๆมันหลงเหลืออยู่อะถ้าเกิดมันหมดเมื่อไหร่คุณอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่เนี่ยเห็นไหมครับเป็นอีกา คุณอาจจะอีกคนคนหนึ่งถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เลิกรอคอยเลิกอดทนหมดความอดทนเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะเหมือนคนที่หยุดไร้พัฒนาการนะออกมาจากตรงนี้หยุดรอคอยหยุดรอแล้วนะเลิกรอแล้วนะเลิกพยายามแล้วนะเลิกอดทนแล้วนะนั่นเองฉะนั้นสิ่งเหล่านี้บอกตัวตนของชาวราศีเมษในช่วงเดือนสิงหาคมว่านี่คือแผนการที่คุณเนี่ยอดทนรอคอยเต็มที่แล้วนะคุณพยายามรักษาสิ่งดีคุณพยายามเฝ้ารอสิ่งดีคุณกำลังอดทนเพราะโอกาสดีๆที่ ไพ่7เหรียญครับทำนายสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมเลยว่าที่ดีสำหรับคุณที่กำลังจะเข้ามาแล้วนะการอดทนรอคอยของชาวราศีเมษหลายท่านในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับจนแต่นี้เป็นต้นไปถึงสิ้นปีเนี่ยอาจจะรับโอกาสและได้รับการเฝ้ารอของคุณส่งผลแล้วนะใครที่เหมือนกับเฝ้ารอสิ่งดีหรืออดทนรอคอยสิ่งดีอยู่เนี่ย7เหรียญ Seven of Pentacles ครับเห็นภาพเหมือนคนคนหนึ่งที่เขาเฝ้ารอดูเหรียญอยู่ที่เขาปลูกเอาไว้เห็นไหมครับมันออกดอกออกผลแล้วนั่นเองก็เลยทำนายว่าคนที่เลิกลาไปเนี่ยมีการกลับมามองย้อนคิดกลับมามองย้อนสิ่งดีกลับมาถึงสิ่งที่ผ่านกันมาเขาเลิกไปจากคุณไม่ได้แล้วเขาไปจากคุณยากแล้วเขาอาจจะทำร้ายคุณทิ้งคุณเอาไว้เพราะมองไม่เห็นคุณค่าคุณหรืออาจจะเหมือนกับเดินจากไปไปเลือกสิ่งอื่นมากกว่าเพราะคิดว่าเขาทำร้ายคุณได้เพราะมองไม่เห็นคุณค่าคุณมากพอหรือบอกเลิกเราหรือทำร้ายจิตใจเราทำให้เราเสียใจอยู่บ่อยครั้งอ่ะเพราะคิดว่าเราเนี่ยไปไหนไม่ได้แต่เมื่อไรก็ตามที่ The Hangman หมายความว่าความอดทนของคุณเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มันสิ้นสุดเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่ารอคอยจนมากพอหรือว่าการเฝ้ารอของคุณเนี่ยทุกอย่างก็ตามไม่ว่าจะรอหรือไม่รอเนี่ยมันค่อนข้างจะออกอยู่แล้วไพ่7เหรียญครับหมายความว่าสิ่งที่คุณรอหรือไม่รอมันไงก็ตามนะสิ่งดีเหล่านั้นเนี่ยมันย้อนต่อตัวคุณเองอะแหละเพราะ7เหรียญหมายความว่าคนคนนี้เขาเองก็เหมือนกับเริ่มต้นความรักแล้วก็ยังคิดถึงสิ่งที่มันผ่านมามากมายผมเป็นแม้คนรักของชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ย ถ้าเกิดใครมีปัญหากันไปนะครับหรือเลิกลาไปเนี่ยเขายังกลับมาย้อนคิดถึงสิ่งที่ผ่านๆมากับคุณเขายังคิดถึงสิ่งดีมากมายที่มีกับคุณมากมายตั้งมากมายเลยแหละนะครับและยังนึกถึงสิ่งเหล่านั้นอยู่ยังเห็นคุณค่านะครับยังอยากกลับมาอยู่แต่ที่กลับมาไม่ได้เนี่ยเพราะมีไพ่ขึ้นมาว่า7ถ้วยครับอาจจะมีการนอกใจการมองเห็นคุณค่าการไปหลงสิ่งที่มันผิดการมองเห็นคนอื่นที่ดีกว่าเราฉันไพ่7ถ้วยเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะครับมาดูที่ไพ่7เหรียญก่อนมันคือการที่เหมือนกับคุณรอคอยในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยสิ่งดีเริ่มกลับมาแล้วสิ่งดีเริ่มเข้ามาแล้วนะไม่ว่าคุณจะเหมือนกับโสดอยู่หรือเลิกราคนรักไปก็ตามคุณอาจจะไปพบเจอความรักที่ดีๆที่จะเข้ามาอาจจะพบเจอความรักใหม่ๆสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆใครที่เฝ้ารอเงินทองนะครับหรือโอกาสเรื่องการสร้างตัวสร้างบ้านสร้างฐานะกับการที่เหมือนกับลำบากมานานเนี่ยไพ่7เหรียญก็เช่นกันนี่ขอนอกเรื่องนิดนึงอาจจะส่งเสริมเรื่องชีวิตที่เหมือนกับเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นอาจจะมีการสร้างอะไรที่มันยิ่งใหญ่ขึ้นเช่นการทำกิจการการต่อเติมการสร้างบ้านการสร้างเรือนการลงทุนในชีวิตหรือการเฝ้ารอโอกาสในชีวิตเรื่อง7เหรียญการเงินที่ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองชั้น7เหรียญหมายความว่าอะไรครับทำนายแบบนี้กันว่าผ่านจากนี้ไปเป็นต้นไปเนี่ยขอให้คุณอดทนต่อการที่เหมือนกับให้ขอให้คุณอดทนให้พอขอให้คุณตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานตั้งมั่นให้พอเพราะการรอคอยของคุณอดทนของคุณเนี่ยเกิดผลแล้วนะเกิดผลในทางที่ดีด้วยเพราะ7เหรียญหมายความว่าสิ่งที่มันเกาะดอกออกผลเนี่ยมันเป็นแต่เหรียญหมดเลยเห็นไหมครับค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องความรักโชคลาภเงินทองนะครับหรือการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะนะครับของชาวราศีเมษนั่นเองชั้น7เหรียญขอทำนายแบบนี้เลยว่าสิ่งที่ชาวราศีเมษได้รับในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับอาจจะไม่เกินสิ้นปีนี้นะเพราะมีไพ่หนึ่งดาบเข้ามาจะเป็นเรื่องการที่โดดเด่นมีรากฐานมีเงินเก็บ มีความมั่นคงมากขึ้นหรือได้รับสิ่งดีเข้ามาในชีวิตเช่นพบเจอความรักใหม่ๆพบเจออย่างใดอย่างหนึ่งนะไม่ใช่ทุกอย่างนะครับเพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า Eight of Swords หรือไพ่8ดาบครับใครหลายคนอาจจะเหมือนกับ8ดาบอะถูกคนรักทำร้ายเสียใจแต่ไปไหนไม่ได้ก็มีถูกบอกเลิกนะครับถูกมองว่าเหมือนกับไร้ตัวตนอยู่ทรมานนะครับที่ผ่านมาจะเหมือนกับเจ็บปวดเสียใจมองไม่เห็นหนทางเลยว่าจะต้องไปยังไงดีอะแต่ไพ่8ดาบใบนี้หมายความว่าสิ่งที่คุณอดทนมาเนี่ยมันเหมือนกับคุณถูกทำร้ายมานานอะไม่มีใครเจ็บตลอดเวลาไม่มีใครทุกข์ใจตลอดเวลาไม่มีใครถูกทิ้งตลอดเวลาหรอกสุดท้ายไพ่8ดาบใบนี้หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณถูกพันธนาการไว้ด้วยเชือกด้วยความเจ็บปวดด้วยความเสียใจด้วยน้ำตาเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำตามันหมดเมื่อไหร่ก็ตามที่เหมือนกับการรอคอยของคุณอดทนของคุณเนี่ยมันเริ่มหมดลงมันเริ่มจบลงมันเริ่มเจ็บจนเหมือนกับเราตายและเกิดใหม่เมื่อไหร่เนี่ยไพ่8ดาบใบนี้ค่อนข้างจะบอกชาวราศีเมษว่าเหมือนคุณจะไร้พันธนาการฮะเหมือนคุณจะกลายเหมือนกับคนที่ผ่านความยากลำบากผ่านความเจ็บปวดที่สุดผ่านความเสียใจที่สุดไปแล้วนะชั้น8ดาบใบนี้หมายความว่าคนที่เลิกราคุณไปหรือรักคุณหรือทิ้งคุณไปเนี่ยยังมีความผูกพัน และเขาเองเนี่ยก็คิดที่ว่ากลับมาเมื่อไหร่ก็ได้และเขาเองก็รู้ได้ว่าสามารถเป็นไพ่8ดาบเพราะคิดว่าคุณยังอดทนยังเฝ้ารอเขายังคิดถึงเขาอยู่และเขาเองเนี่ยต่อให้เขาทำร้ายคุณกี่ครั้งเนี่ยไม่มีใครอดทนหรือรักเขานะครับหรือเจ็บปวดเสียใจเท่ากับชาวราศีเมษที่มีให้กับเขาหรอกสุดท้ายคนคนนี้พอไปจากคุณแล้วเนี่ยเขาจะกลับมานั่งนึกเสียใจทีหลังเขาจะกลับมานั่งนึกถึงได้ทีหลังเขาจะกลับมา7เหรียญกลับมาคิดถึงคุณกลับมาถึงสิ่งดีๆตอนนี้ก็เป็นอยู่นะครับแต่อาจจะเหมือนกับไพ่7ถ้วยเข้ามาครับอาจจะไปหลงคนอื่นอย่างที่ผมทำนายไป และ7ถ้วยไปนี้หมายความว่าเขาอาจจะไปเลือกโอกาสอื่นมากกว่าไปมองเห็นสิ่งอื่นมากกว่านะครับหรือทำอะไรไปตามอารมณ์นะครับแต่7ถ้วยไปนี้หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไปเลือกสิ่งที่มันผิดแล้วอะสุดท้ายเขาต้องกลับมาเลือกบ้านเลือกสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาก็คือชาวราศีเมษนั่นแหละ ผมเริ่มแล้วชาวราศีเมษมีไพ่7ถ้วยเข้ามาหมายความว่าคุณอาจจะมีตัวเลือกมีสิ่งดีเข้ามามากมายในชีวิตเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปลดพันธนาการจากตัวเองได้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเหมือนกับอดทนเฝ้ารอจนเฉยชาจนนิ่งเฉยจนอดทนจนนิ่งได้แล้วหรือได้รับสิ่งดีเข้ามาเมื่อไหร่คนรักที่เลิกลาคุณไปนี่ก็ครับก็มักจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณทีหลังมักจะกลับมาเลือกคุณทีหลังแต่ตอนที่คุณรักเขาหรือจะอยู่ตรงนี้เขาอาจจะไม่เข้าใจเขาอาจจะมองว่าคุณดีเกินเขาอาจจะมองว่าคุณอดทนคุณอยู่ได้นะครับก็เลยจะกลับมาหาเราเมื่อไหร่ก็ได้จะมาก็มาจะไปก็ไปแต่ไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเรื่องของไพ่7ถ้วยครับโอกาสค่อนข้างจะเปิด ก็เลยแม้ว่าชาวราศีเมษในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยอาจจะเหมือนกับมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตต้องมากมายแล้วคนที่ไม่ต้องการคุณก็เริ่มอยากกลับมาไขว่คว้าคุณอยากจะกลับมาเลือกคุณคนเก่าก็อยากจะกลับมารัก อยากจะกลับมาทำสิ่งดีอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่อยากกลับมาเสียดายคุณแต่ไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะบอกตัวตนของชาวราศีเมษในช่วงเดือนสิงหาคมว่า Queen of Wands เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณเวลารักใครไม่ใช่ไม่รักนะคุณเป็นคนที่รักมากแต่อาจจะเหมือนกับคนคนนึงที่ทนมาถึงที่สุดอะ Queen of Wands หมายความว่าอาจจะเหมือนกับเลือกได้นะครับเลือกตัวเองและเลือกที่จะเข้มแข็งเลือกที่จะเหมือนกับเฝ้ามองโอกาสเฝ้าสิ่งหาสิ่งที่เหมือนกับเลือกเรามั่นคงกับเราไม่ใช่เฝ้ารอการรักที่เหมือนกับ อยู่กับใครที่ทำร้ายเราอยู่กับใครที่เหมือนกับจะรักเราจะทิ้งไปเมื่อไหร่เนี่ยก็ไม่รู้ก็แล้วแต่เธออะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ฉันไพ่ Queen of Wands ใบนี้หมายความว่าโดดเด่นเรื่องของการที่คุณเริ่มเข้มแข็งขึ้นคุณเริ่มเหมือนกับมีความรู้สึกที่เลือกได้เข้มแข็งต่อให้รักอยู่ไงก็ตามนะแต่ถึงเวลาที่ต้องรักตัวเองแล้วพอไพ่แปดดาบใบนี้หมายความคุณอาจจะเจ็บปวดเสียใจอย่างหนักมากหรืออาจจะเหมือนกับรักให้ตายก็คงไม่ไหวอะนะครับถึงว่าให้ต้องเหมือนกับใจยังรักอยู่นะแต่มันเจ็บแล้วจำแต่เหมือนกับรักให้ตายก็คงไม่ไหว ฉันไพ่ Queen of Wands ใบนี้คำนายว่าชาวราศีเมษท่านเนี่ยอาจจะมีการโดดเด่นที่สามารถเลือกเชื่อมั่นในความรักขอให้คุณเชื่อมั่นในความอดทนเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำเอาไว้ นะครับเชื่อมั่นในความรักของคุณเชื่อมั่นสิ่งที่คุณทำเอาไว้เพราะสิ่งเหล่านี้เป็น Queen of Wands เข้ามาคุณสามารถได้รับสิ่งนั้นกลับมาครับ7เหรียญ แต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยรักตัวเองแล้วถึงเวลาที่คุณเข้มแข็งแล้วเนี่ยคุณอาจจะไปเลือกสิ่งใหม่ที่ดีกว่าคุณอาจจะไปเริ่มต้นความสุขที่เป็นไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามาการเริ่มต้นความรักใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมสุขกว่าเดิมนะครับล้นปี่เห็นไหมครับ1ถ้วยเลยการเฉลิมฉลองการมีความสุขการร่มเย็นนะครับการได้ที่เหมือนกับชื่นหัวใจอะอบอุ่นฉันไพ่ใบนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าโอกาสเริ่มต้นความรักใหม่ของชาวราศีเมษเนี่ยค่อนข้างจะเกิดขึ้นมาแต่คนรักที่เลิกราคุณไปนะครับมี7เหรียญขึ้นมากับไพ่1ถ้วยด้วยคือทำนายแบบนี้ว่ากรณีนี้มันเหมือนกับการที่เราจะไปก็ไม่ได้จะเขาเรียกว่าอะไรกลับตัวไม่ได้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงอ่ะแต่คุณต้องเลือกแล้วนะค่อนข้างจะแนะนำเลยว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณรู้สึกเข้มแข็งได้เมื่อไหร่อดทนมามากพอเมื่อไหร่เราต้องเลือกเริ่มต้นใหม่ให้ดีกว่าเดิมดีกว่านั่นเอง แต่ถ้าเกิดคนรักเก่ากลับมานะครับเป็นไพ่7เหรียญกับ1ถ้วยถ้าเขากลับมาแล้วทำดีขึ้นเขากลับมาได้ถึงคุณค่าคุณในตอนที่คุณเนี่ย ยังเป็นไพ่ขึ้นมาว่า8ดาบ ยังรักยังเสียใจยังเจ็บเพราะเขาอยู่เนี่ยก็อยากให้คุณเนี่ยลองดูอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ฉันไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามานะครับเป็นความรู้สึกที่คนคนหนึ่งยังคิดถึงยังรักคุณอยู่ยังนึกถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยมีให้กับเขานะครับแต่เขาต้องรอให้คุณเนี่ยเสียใจหรือสูญเสียคุณหรือให้คุณเนี่ยหายเจ็บหายเสียใจหรือเริ่มต้นใหม่ก่อนนะครับหรือมีชีวิตที่ดีก่อนนะเขาถึงจะเหมือนกับ ดีกับเรารักษาเราเห็นคุณค่าเรานั่นเองฉันไพ่ใบนี้หมายความว่าคนรักของชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยถ้าเกิดเลิกราคุณไปจริงๆเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่าไพ่สามเหรียญครับจะเห็นภาพของตัวตนคนคนหนึ่งที่เขาเหมือนกับพยายามเขียนข้อความพยายามวาดรูปพยายามส่งอะไรไปให้คนที่เขาเหมือนกับคิดถึงแล้วก็เศร้าใจอ่ะ ผมเลยนะว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยเหมือนกับเขารู้สึกเหงาถ้าไม่มีคุณแล้วนะรู้สึกขาดสิ่งดีๆไปรู้สึกเหมือนกับขาดคนคนหนึ่งที่คอยรักคอยดูแลนะครับหรืออดทนกับเขาขนาดนี้นะครับผมถึงบอกว่าเขาคิดถึงคุณแต่เขากลับมาหาคุณไม่ได้เพราะอาจจะทำร้ายคุณไม่หนักหรืออาจจะเหมือนกับชาวราศีเมษไม่เอาเขาแล้วนะครับหรือเขาอาจจะเหมือนกับไปนอกใจคุณหรือทำให้มันผิดกับคุณอย่างมากเลยนะในการตัดสินใจที่ผิดอ่ะ ฉันไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะบอกชาวราศีเมษว่าคนคนนี้เขาอาจจะเหมือนกับคนคนที่ไปเลือกสิ่งที่มันผิดตัดสินใจผิดพลาดนะครับไม่เหงาไม่มาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเลยนะแต่วันนี้เขากลับมาเลือกคุณแต่วันนี้เขากลับมาเห็นคุณค่าคุณตอนที่คุณเนี่ยกำลังจะเจอสิ่งดีๆกำลังจะเหมือนกับพบเจอความสุขพบเจอที่คนใหม่พบเจอความรักใหม่ๆหรือการที่คุณเข้มแข็งแล้วอะแต่ไพ่สามเหรียญใบนี้หมายความว่าเขากำลังนึกถึงสิ่งเหล่านั้นเขากลับมานึกถึงสิ่งดีๆของคุณเขากลับมาพยายามทำพยายามเขียนพยายามรักษาพยายามอ่านข้อความพยายามดูรูปภาพที่มีเกี่ยวข้องกับคุณหมดเลยนะแต่คุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่รักให้ตายก็คงไม่ไหวใจมันเจ็บแล้วจำอ่ะคุณอาจจะเหมือนกับยังรักอยู่ไหมยังรักอยู่แล้วยังผูกพันนะครับแต่มันเจ็บเกินกว่าที่จะแปะไพ่แปะดาบมันเจ็บเกินกว่าที่จะโดนอีกครั้งหนึ่งนั่นเองฉะนั้นถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปนะครับในช่วงสิงหาคมเนี่ยอาจจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาเพื่อให้บอกให้เขารู้ว่าถ้ากลับมาแล้วเนี่ยอย่าทำแบบนี้อีกอย่าทำร้ายกันอีกอย่านอกใจกันอีกนะครับหรือว่าอย่าบอกเลิกบอกลาอย่าทำมันเหมือนกับคนที่ไม่เคยรักกันหรือไม่เคยมีสิ่งดีต่อกันเลยนั่นเองแต่เกิดใครเลิกลาคนรักไปรู้สึกว่าเฮ้ยเราปล่อยเขาไปเถอะปล่อยไปตามเวรตามกรรมเถอะไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเรื่องของ Knight of Wands ครับ คนที่เขาทำร้ายคุณไปเนี่ยสุดท้ายเขาก็ถือไม้เท้ากลับมาเขาก็กลับมาทำร้ายคุณเขาทำร้ายคุณมายังไงเขาต้องกลับมาเจ็บเหมือนกับที่เขาทำไว้กับคุณนั่นแหละก็เลยต้องกลับมาเลือกคุณผมเลยคิดว่าคนคนนี้เขาอาจจะทำอะไรตามอารมณ์อาจจะหลายท่านจะคบธาตุไฟนะครับธาตุดินธาตุน้ำก็ได้นะและไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเรื่องของความรู้สึกที่เขาทำอะไรไปโดยที่ไม่ได้คิดแต่สุดท้ายเขาจะคิดได้ว่าถ้าเกิดเขาเลือกความรักเลือกความสุขเลือกสิ่งที่มันสวยงามหรือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาเนี่ย เขาต้องกลับมาเลือกคุณนะครับมากกว่าการเดินจากกันไปมากกว่าทิ้งกันไปอะแต่ถ้าเกิดเขากลับมาตอนที่คุณเข้มแข็งแล้วเนี่ยกลับมาเนี่ยคุณอาจจะไม่เอาเขาก็แล้วก็ได้นะเพราะเขาอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่ไปไม่รอดไปเจอปัญหานะครับเขาจะได้รับความเจ็บปวดเสียใจเหมือนกับที่ทำไว้กับคุณนี่ผมขอย้ำเลยนะเพราะชาวราศีเมษเองเนี่ยเวลาคุณรักใครเนี่ยคุณก็เป็นคนที่รักเต็มที่นะครับแต่เวลาที่คุณรู้สึกเหมือนกับไม่ต้องการหรือไม่เอาใครแล้วเนี่ยคุณก็จะเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็ตัดใจแล้วก็ไม่อยากจะกลับไปเจ็บปวดเสียใจกับความรู้สึกแบบนี้อีกเพราะเวลารักมากก็เจ็บมากนั่นเองครับ ฉันไพ่ใบสุดท้ายขึ้นขอโทษครับไพ่ใบตำแหน่งที่9นะครับขึ้นมาว่า Eight of Swords นะครับหรือไพ่1ดาบ ทำนายความรักของชาวราศีเมษในวันนั้นไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะแนะนำถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปหลุดพ้นจากปัญหาตรงนี้แล้วรู้สึกว่าโบยบินมีความสุขกว่าเนี่ยนะครับถ้าเกิดไม่มีเขาแล้วรู้สึกว่าชีวิตเราดีขึ้นเนี่ย เราอยากกลับไปหาเขาเลยแต่เกิดรู้สึกว่าถ้าเกิดเขากลับมาแล้วเขาแก้ไขมีความสุขทำได้ดีกว่าเดิมเนี่ยไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะบอกว่าควรจะให้โอกาสเขาเป็นครั้งสุดท้ายควรจะรอเขาอยู่ควรจะเหมือนกับอดทนอีกครั้งหนึ่งผ่านปัญหานี้ไปด้วยกันแต่ถ้าเกิดไพ่หนึ่งดาบใบนี้บอกว่ารักให้ตายเนี่ยแล้วมันเหมือนกับเราตายทั้งเป็นไปแล้วว่าเจ็บไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วเหมือนกับไม่ไหวแล้วเนี่ยยังรักอยู่แต่มันเหมือนกับไม่มีความสุขยังรักอยู่แต่มันเจ็บเกินเสียใจเกินเนี่ยไพ่หนึ่งดาบบอกว่าพยายามพอเถอะพยายามตัดใจเถอะเพราะหนึ่งดาบคือการหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆหลุดพ้นจากความเจ็บปวดเสียใจไปเจอสิ่งที่ดีที่สุดเหมาะสมกับคุณที่สุดนะครับแล้วคนรักกลับมาเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยไม่อยากจะกลับไปแล้วไม่ต้องการแล้วนะครับเขาอยากกลับมาในวันที่คุณเดินออกมานั่นเองครับฉันไพ่ใบต่อมา Six of Wands ครับทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีเมษในช่วงเดือนสิงหาคมเลยว่าสิ่งดีๆการ move on ความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณแม้กระทั่งตัวตนของคุณว่าจะเป็นการงานหรือทุกอย่างก็ตามนะคุณมีสิ่งดีมากมายในชีวิตให้คุณเลือกครับแต่คนรักที่เลิกรากับคุณไปเนี่ยมีไพ่หกไม้เท้าเข้ามาด้วยก็เลยตอบแบบนี้เลยว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะมาเห็นสิ่งดีกับคุณอยากจะกลับมารักคุณอยากจะกลับไปต่อกับคุณแต่คุณอาจจะเดินหนีเขาไปไกลแล้ว ฉันในเดือนสิงหาคมเนี่ยชาวราศีเมษคุณอาจจะเจอความรักที่มีความสุขเจอความรักที่เดินทางไปได้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแต่คนที่ทำร้ายคุณไปเนี่ยพอไม่มีคุณแล้วเนี่ยเขาก็เจอปัญหาเขาก็ไม่มีความสุขเขาก็ไม่มีสิ่งดีๆเขาก็สิ่งดีมันขาดหายไปอ่ะเขาได้กลับมาหาสิ่งดีๆเหล่านั้นเขาได้กลับมารักษาพยายามที่จะกลับมาหาคุณในวันที่คุณเนี่ยเจ็บปวดเสียใจไปแล้วเดินออกมาแล้วเข้มแข็งแล้วหรือตัดใจแล้วนั่นเองหรือรักให้ตายก็คงไม่ไหวนั่นแหละ ชั้นไพ่ออราเคิลนะครับแนะนำชาวราศีเมษในช่วงเดือนสิงหาคมว่าเมริดาคือการที่เหมือนกับเป็นเหมือนกับกล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะเข้มแข็งพยายามต่อสู้กับตัวเราเองพยายามคิดว่าเราที่เด็ดเดี่ยวเราเข้มแข็งได้เมื่อไหร่เนี่ยเราจะกลายเป็นคนคนหนึ่งที่มีคุณค่ามากกว่าที่เราต้องมานั่งเจ็บปวดเสียใจอยู่ตรงที่เดิมๆนะ และไพ่ใบนี้บอกว่า คุณจงต่อสู้ให้เต็มที่กับความรักครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นครั้งไหนก็ตามจงต่อสู้กับตัวเราเองเนี่ยรู้สึกว่าอยู่ได้เมื่อไหร่เข้มแข็งได้เมื่อไหร่จงกล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะต่อสู้กล้าที่จะผ่านปัญหาเหล่านี้ไปให้ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดรู้สึกว่าเหมือนกับต่อสู้แล้วอดทนแล้วเข้มแข็งไปแล้วอะรู้สึกว่าเราสูญเสียอันนี้ไปเนี่ยเราก็คงรู้สึกว่าเหมือนกับ บอกคุณแค่นั้นเองว่าคุณกล้าหาญคุณทำเต็มที่แล้วนะคุณอดทนเต็มที่แล้วนะสิ่งดีๆหรือความรักดีๆเนี่ยเกิดผลแล้วนะกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะไม่ว่าจะเป็นความรักเก่าหรือความรักใหม่ก็ตามซึ่งมันเป็นโอกาสในชีวิตของคุณที่เหมือนกับ7เหรียญค่อนข้างจะมีความสุขนะครับเหมาะสมกับเราเข้ามาเติมเต็มสิ่งที่มันขาดหายไปเข้ามาสร้างครอบครัวเข้ามาช่วยส่งเสริมดวงชะตาของคุณด้วยอาจจะเป็นไพ่7ถ้วยเช่นการสร้างบ้านสร้างเรือนการสร้างครอบครัวการเปย์การดูแลการช่วยเหลือการทำสิ่งต่างๆร่วมกันมากกว่าคนที่เหมือนกับ พอมีปัญหาพอเจ็บปวดพอเสียใจก็ทิ้งกันไปง่ายๆก็ทิ้งกันไปอยู่แบบนี้นะครับมันต้องอยู่คนที่เขาร่วมต่อสู้ร่วมชะตากรรมร่วมผ่านปัญหาไปด้วยกันนั่นเองส่งคลิปนี้ไปหาเขาถ้าเกิดคุณยังรู้สึกว่ายังทันยังรักเขาอยู่แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าถ้าเกิดมันเกินเวลาไปแล้วหรือว่าเรารู้สึกว่าเราเข้มแข็งแล้วเนี่ยนะครับคำทำนายนี้สิ่งดีๆเหล่านี้เป็นของคุณเช่นกัน ก็ขอบคุณชาวราศีเมษนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ